ค่ะมาลงหวย จะลงหวย รัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายให้ให้ได้พี่น้อง อันนี้นี่ลงไปแล้วค่ะ หวยมันออก อันนี้บ้านได้เบิ่งเลยเนาะนี่เนาะตั้งแต่วันที่หนึ่งได้ไหมเด้อ วันที่หนึ่ง หวยออก สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่หนึ่ง เขาว่าพี่น้อง ที่ ที่หนึ่งสิงหา ออก ที่หนึ่งออกสี่ ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่หนึ่ง เจ็ดศูนย์ เด่นก็ไม่มา ศูนย์สี่หนึ่ง บ่มีพี่น้องบ่เข้าเด้อ ลงโค้งสุดท้ายพี่น้อง ฟังคำเตือนทางช่องกันค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางนะคะหวยรัฐบาลเท่านั้นค่ะ ไม่ได้สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สูตรนี้ลงไปแล้วเด้อพี่น้อง ลงไปแล้วหวยไทยได้ลงไปเทียเทื่อนึงแล้วนี่สิบหกสิงหานี่ อันนี้สูตรหนึ่งเด้สูตรหนึ่ง แล้วจะลงสูตรสองให้ได้แบบนี้เด้อ สูตรหนึ่งเด่นสี่ห้าหก เด่นสี่ห้าหก รัฐบาลไทย สิบหก สิงหาคมหกเจ็ด เด่น บางอย่างหันเด่นอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะคนละสูตร เด่นสี่ห้าหก สูตรนี้เด่นห้าหกเจ็ดนะพี่น้อง เด่นห้าหกเจ็ดเด้อ สอง ตัว บนบวกล่าง ไปกับ หนึ่งสี่หนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งเก้าด้วยพี่น้องหนึ่งสี่หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งเก้า สี่สอง สี่ห้าสองสี่หก สี่ห้า สี่แปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดชุดเด้อพี่น้อง เจ็ดชุด ไม่อยากลงให้หลายพี่น้อง เจ็ดชุดสูตรนี้มีเจ็ดชุด วันนี้สามตัว สามตัวโต๊ดพี่น้อง เลขไม่สวยแต่หวยเข้าใช่ไหมเลขนะ หนึ่งสี่สองหนึ่งสี่ห้า หนึ่งสี่แปดหนึ่งสี่เก้าหนึ่ง แปดเก้า สองสี่ห้า หนึ่งแปดเก้า สี่สองห้า สี่สองแปด สี่สองเก้า สองห้าแปด สองห้าเก้า สองสี่ห้าสองสี่ห้าสิบชุดนะพี่น้องเด้อ อันนี้ก็สิบชุด อันนี้เจ็ดชุด อันใดที่มาหามาเบิ่งหม่องนี่บัดนี้พี่น้องว่าอันใดมันติดเด่น ห้าหกเจ็ด ติดห้าตัวนี้ติดห้าตัวนี้เด้อพี่น้องหกเจ็ดไม่มี อันนี้ก็ติดเด่นก็มีห้ามีหกมีเจ็ด อันนี้ก็มีห้า นี่ก็มีห้า มีห้ามีห้า หกเจ็ดไม่มี โค้งสุดท้ายอื่นอื่นอีกสุดหนึ่งเด้อพี่น้อง นี่เอาซ้ำนี่ไปก่อน หวยรัฐบาลที่สิบหกค่ะพี่น้อง สี่แปด สอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดตัว หนึ่งสี่ หนึ่งสองหนึ่งห้า หนึ่งแปดบ่มีตัวนี้ หนึ่งแปดบ่มี หนึ่งเก้า สี่สองสี่ห้าสี่แปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดชุด จบคลิปไปแค่นี้แล้วพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นโค้งสุดท้ายเลยเด้อพี่น้อง ชอบอาจารย์ใดก็จัด ของเราก็สามตัวโต๊ด ถือไก่ตัวใดก็ เอาไป เปรียบเทียบพี่น้องถือไก่ตัวใดวะนี่ตัวใดต้องตาต้องใจวะ เด่นที่ห้าเด้อ หกกับเจ็ดไม่มี เด่นที่ห้าอ่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านไปก่อนพี่น้อง ไว้มันมีเข้ามีหลุดเออ ชมเพื่อความบันเทิงเอาไว้ดูเป็นแนวทางพี่น้อง อันนี้คือแนวทางนะคะแนวทาง แนวทาง แนวทางจ้าแนวทาง จบคลิปไว้แค่นี้แหละค่ะสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆฝากช่องน้อยๆในเด้อค่ะเด้อจะได้ไงเติบโต ขอให้เฮ็ดเลขเขาจะได้มี เอฟ ซี ติดตามเป็นหมื่นเป็นแสนคือเพิ่น ขอบคุณค่ะที่ชมคลิปค่ะ